สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ของหมอฟางนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Tarot Card for Awakening แม่หมอฟางนะคะ วันนี้ฟางเองมากับไพ่สองสำรับที่จะมาสื่อสารให้กับเพื่อนๆได้ฟังน่าจะถูกดึงดูดมาด้วยภาพหน้าปกหรือว่าหัวข้อคลิปหรือ มือกดมาโดนก็เป็นไปได้นะ เพราะไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลย นะคะ วันนี้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับข้อความที่จะส่งถึงเพื่อนๆนั่นแหละ แต่จะมาในรูปแบบหัวข้ออะไรมาให้ไพ่ของหมอฟางในการเล่าเรื่องนะคะ ใช้ไพ่เช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนกันก่อนดีกว่าเนาะ เป็นไพ่สำหรับนี้ นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮซิลที่ปกปักรักษา เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของช่องแม่หมอฟางค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะ เจ้าของคลิปมีพลังอย่างไร โอเค เดี๋ยวจะให้ไพ่ เปิดด้วยอีกนะ เฉลียวฉลาดนะคะ แจ็คพอต ตื่นรู้ โอเค แค่นี้พอแล้วไหม แค่นี้พอแล้วไหม เป็นพลังงานเนาะของผู้เดินทางเกี่ยวกับเส้นทางจิตวิญญาณกับเข้าสู่โลกภายใน มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ เคยได้ยินไหมคะ ก็คือแบบสามารถจัดการกับทุกๆสภาวะที่มันเข้ามากระทบเราได้คราวนี้ความไว ในการรับรู้ก็คือมีสติมากพอที่จะรับรู้สิ่งต่างๆที่มันเข้ามา พอเจอเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใด คุณจะไม่ได้คอย ไปตามสิ่งที่มันทำให้คุณเข้าวนลูปสู่แพทเทิร์นเดิมๆอะไรเงี้ย เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์ หรือผู้คนที่มาพูดอะไรเงี้ย คุณจะไม่ได้ feedback กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วอะ เขาเรียกว่าตื่นในตื่น ค้นพบขุมสมบัติภายใน ค้นพบพลังภายในอย่างแท้จริง เนี่ยคือพลังงานของเพื่อนนะ อะไรเช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่ได้พิมพ์เขียวไปแล้ว เชื่อว่าคุณจะกระจ่างมากๆเลย ในภายใน ในโซล ในจิตวิญญาณ ในสิ่งที่คุณมาเพื่อเรียนรู้ในปมปลดล็อกข้อกรรมต่างๆ หรือเส้นทางที่มาเกิดมาเนี่ย เพื่อมามีประสบการณ์ได้ คือไม่มากก็น้อย แต่คุณได้แน่นอน ในการเข้าใจทุกๆอย่างที่มากับพิมพ์เขียวที่คุณเกิดมา นี่ก็เป็นแจ็คพอตของคุณอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ ถ้ามองทางโลกนะ ค้นพบงานมหัศจรรย์ก็ได้ งานมหัศจรรย์ทางด้านจิตวิญญาณ งานที่จะพาคุณไปค้นพบกับขุมสมบัติที่จะพาให้คุณ เดินทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิตอะเป้าหมายของคุณอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่านี่แหละมันเหมือนตื่นในตื่นอะเหมือนคุณได้ออกผจญภัยอีกครั้งเหมือนกันนะ เหมือนได้ออกไปเจอโลกกว้างอีกครั้งหนึ่งผ่านการ ทำงานมาเยอะมากๆกับตัวตนภายในนะคะหมอฟางจะเน้นเรื่องจิตวิญญาณเป็นส่วนใหญ่เลยอะจะให้ไปสื่อสารแนวอื่นนะทำไม่ค่อยได้จริงๆนะคะ แล้วก็ขอพี่ไพ่สำหรับนี้เนาะ ดูก็รู้นะคะว่า ใช้มานานแค่ไหนเนาะจากสภาพ นะ ขออนุญาตนะคะขอเช็คพลังงานตัวตนจากไพ่สำหรับนี้อีก3ใบเพิ่มเติมThe Emperor The Emperor The Sun เนาะ Jackpot The Sun The High Priestess เอาอะไรอีกผจญภัยอ่ะ10ไม้ ที่จริงอ่ะบอกได้หมดกับไพ่อันนี้เลยนะ เชื่อไหมว่าหลังจากนี้คุณจะค้นพบกับปาฏิหาริย์อ่ะปาฏิหาริย์อีกแล้วอ่ะคลิปเมื่อวานก็ปาฏิหาริย์ มันเป็นความรู้สึกที่มันโฟมากกับพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามา เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้แม่หมอทำงานอยู่กำลังทำงานอยู่กำลังคีย์ข้อมูลกำลัง หา กำลังทำพิมพ์เขียวของเพื่อนๆด้วย นั่งไม่อยู่สุขอะค่ะ ทำไม่ได้ คงได้จังหวะเวลาในการมาทำคลิปพอดี พลังงานในวันนี้นะบอกได้เลยนะคุณกำลังค้นพบกับขุมพลังภายในอย่างแท้จริงคุณเดินทางมาไกลมากๆคุณกำลังค้นพบกับเส้นทางชีวิตแห่งจิตวิญญาณของคุณ จดก่อน นะคะ พลังงานฟูมาก แห่งจิตวิญญาณ ชอบลืมหัวข้อ เพื่อนๆ The Sun ขึ้นแจ็คพอตขึ้นเฉลียวฉลาดมา The Emperor นะคะ การที่คุณจะมาเป็น The Emperor อ่ะการที่คุณจะมาเป็นผู้นำได้ เชื่อไหมว่า มันต้องผ่านประสบการณ์มาด้วยตัวคุณเอง คุณมีทีม support ทีมสนับสนุนจริงแต่คนที่จะเป็นคนเลือกเส้นทางในชีวิต คือคุณ แล้วการที่คุณมาอยู่ณจุดนี้ได้แล้วอ่ะไม่ใช่เรื่องธรรมดา ผ่านทุกๆสรรพสิ่งอะ มาด้วยกันกับการรับรู้เส้นทางชีวิต จิตวิญญาณตัวตนภายในคือเดินทางเป็นผู้ที่รับชัยชนะ ไม่ใช่แค่ชัยชนะอย่างเดียวมันก่อเกิดทั้งปัญญาที่จะทำให้คุณเข้าอกเข้าใจ การเป็นผู้นำอย่างแท้จริงที่ไม่ใช่เป็นผู้สั่งการแต่เป็นผู้นำทางปัญญา ความเฉลียวฉลาด คุณจะทำให้ผู้คนได้เห็นโลก ใบกว้างที่ไม่ใช่แค่ จักรวาลหมุนรอบตัวเอง มันเป็นอะไรที่ พลังงานมันที่มันแน่นอยู่ภายในของคุณมันจะเปิดออกมาเอาง่ายๆเลยนะพลังงานตอนนี้นะว่าณปัจจุบันอะ ไม่ใกล้ไม่ไกลอะณตอนที่คุณฟังหมอฟางแล้วอะเหมือนคุณกระจ่างบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณก็รู้แจ้งนะการตื่นรู้ The High Priestess เนี่ย องศา มุมการทำมุมของดวงดาว การใช้ใจการนั่งสมาธิทุกสรรพสิ่งอะเหมือนมันล้อมาให้คุณอะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกจับวางเพื่อให้คุณเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้มันเป็นกระบวนการทำงานทั้งภายในและภายนอกก่อนหน้านี้แปลว่ามีในเรื่องของการ ascension ในเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งกายภาพเนาะอาการเจ็บๆอ่อนๆแอดๆบ้างลาปวดหัวตึงศีรษะบ้างขับถ่ายอย่างเงี้ยทานมากทานน้อยหลับมั่งไม่หลับมั่งอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนเนาะก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ยแล้วคุณก็เชื่อมั่นในตัวตนภายในแล้วก็ทำตามเสียงเรียกร้องภายในคือมีการ action อย่างแน่นอน และไม่ได้ทำน้อยๆนะทำมาก ทำมากเพราะว่าเส้นทางที่คุณกำลังจะไปคุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในชีวิต และมันเป็นความสำเร็จที่คุณจะได้เติบโตไปอีกยาวไกลเหมือนคุณวางเส้นทาง หว่านพืชไปแล้วคุณรู้แล้วแหละว่าพืชของคุณมันจะโตมาเป็น ว่าคุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอะไร คุณเข้าใจในเรื่องไทม์ไลน์ชีวิตคุณเข้าใจในเรื่องจังหวะและเวลา ชีวิตของคุณเหมือนการเกิดใหม่อีกครั้งอะ เหมือนคุณได้ผาบินอยู่ในช่วงเวลา พิเศษสุดในชีวิตแล้วคุณก็รู้ว่า เป้าหมายของคุณอะมันจะสำเร็จได้ต่อเมื่อปัจจุบันขณะคุณได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เนี่ยคือพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปถ้าใช่ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะ แล้ววันนี้ไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรกับเจ้าของคลิปคะ ถ้าพลังงานใช่พลังงานตรงเราไปฟังกันเนาะ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงยังไงก็ฟังได้นะคะขอบคุณมากๆที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะมีข้อความดีๆกลับไป Wheel of Fortune ไทม์ไลน์ชีวิตเปลี่ยนแล้วนะคะ แจ็คพอตในแจ็คพอตจริงๆเนาะแจ็คพอตในโอ้โห ตอนที่แม่หมอฟางสอนอะเวลาช่วงจังหวะชีวิตถ้าอะไรจะเกิดขึ้นให้ดูไพ่ใบต่อไป แปลว่าก่อนหน้านี้นี่เจอในเรื่องของ ทรัพย์มาเนาะ ไม่รู้ว่าทรัพย์ภายในหรือทรัพย์ภายนอกนะแต่ตอนนี้คุณจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญอะ <laughs> จริงๆเป็นพลังงานที่ เอิบอิ่มเนาะไม่ใช่แค่ ภายนอกอย่างเดียวแต่มันคือภายในอะแล้ว มันสะท้อนออกมาสู่ภายนอก ถ้าพี่ไพ่จะเด้งพี่ไพ่ก็เด้งออกมาเลยนะ วัฏจักรชีวิตใหม่กำลังหวนคืนกลับมา ยังไงก็ได้ออกมานะคะ พลังงานเพื่อนๆยังไงก็คือของเพื่อนๆนะ ราชาถ้วย หกถ้วย The Emperor The Hierophant การทำงานภายในจริงๆเนาะ8ถ้วยนะ ไปหาเดซันนะ เอาหล่นทีละใบได้ไหม แม่หมอคุยกับใครคุยกับไพ่นะคะ ฟังหมอฟังมาได้ขนาดเนี้ย เราคือเพื่อนกัน อ้าวคืออะไรอ่ะ งั้นขยายไปเลยนะ อ๋อ เรียนรู้กับเงามืดตัวเอง โอเค โอเค สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาแล้วหมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะคือตอนนี้คุณกำลังค้นพบกับเส้นทางชีวิตแห่งจิตวิญญาณของเพื่อนใช่ไหมก็คือค้นพบแบบ ทุกๆอย่างในชีวิตอะมันเหมือนกับปาฏิหาริย์อะค้นพบเส้นทางของตัวเองค้นพบงานมหัศจรรย์ค้นพบจิตใจว่าภายในต้องการอะไรจริงๆก็คือมารู้ตัวรู้ตนนั่นแหละมารู้ภายในของตัวเองอะความต้องการของตัวเองคืออะไรเส้นทางในชีวิตของตัวเองคืออะไร พอเราเริ่มจับจุดของตัวเองได้รู้อะไรเราชอบอะไรเราไม่ชอบเนี้ยรู้ในการที่จะกลับมารักตัวเองในการดูแลความรู้สึกของตัวเองอะไรเงี้ยปฏิเสธได้ปฏิเสธเป็นรู้จักปฏิเสธเพื่อปกป้องตัวเองบ้างหรือว่า ในเรื่องของการกลับมาดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินรูปร่างหน้าตาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะเพราะอะไร เพราะคุณคู่ควรที่จะได้รับ กับสิ่งดีๆ ที่มันเหมาะสมกับคุณ ถ้าอะไรที่มันเกินความจำเป็นแล้วอะแล้วมีคนมาเอาเปรียบเอารัดคุณอะคุณปฏิเสธได้ เพราะนั่นแปลว่าเขาไม่เหมาะสมกับ วัฏจักรชีวิตของคุณแล้ว จักรวาลก็จะบีบให้เหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรก็ตามมันมาเกิดขึ้นเพื่อให้ถูกจับแยกออกกันนะคะ หมอฟางพูดเป็นองค์รวมในเรื่องของ เนี่ยมีแน่นอน ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ แล้วสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเลยก็คือวัฏจักรชีวิตเปลี่ยนแล้วค่ะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความนิ่งสงบหมอฟางจะพูดถึงเรื่องธาตุเนาะธาตุดินภายในมันต้องนิ่งสงบยิ่งเรากลับไป ดึงศักยภาพภายในของตัวเองออกมามันมีอยู่แล้วของเก่าของเดิมอะแต่คำว่าของเก่าของเดิมมันมีอีโก้อัตตามีเป็นเส้นบางๆอยู่เหมือนกันกับการเดินทางกลับเข้าสู่ภายใน แล้วก็เป็นการเรียนรู้ลงลึกเข้าไปก็คือเงามืดของตัวเองมันจะเข้าไปทุกคนมีอยู่แล้ว ทุกคนมีในเรื่องนี้ เนาะการไปรับรู้อะสิ่งต่างๆที่เราเคยประสบพบเจอมา ไม่ว่าจะชาติภพนี้ชาติภพในอดีตอะไรก็ตามแต่คราวนี้สิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆอ่ะผ่านจุดนี้ไปได้เลยก็คือปล่อยวางอดีตยังไงก็คืออดีตเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้สิ่งที่จะบ่งบอกถึงอนาคตคุณได้นั่นคือปัจจุบันขณะ ทุกคนเนี่ยฟังมา หลายรอบแล้วแล้วก็หลายแม่หมอด้วยเช่นกันแต่การที่คุณจะผ่านไปได้มันต้องเป็นการที่คุณต้องไปเจอผลลัพธ์นั้นด้วยตัวเอง ไปเจออารมณ์และความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองคุณถึงจะปลดล็อกไปอีกระดับหนึ่ง เนี่ยคือความท้าทายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นณเวลาต่อไป ที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยนะจะเจออ่ะมันก็คือการทำงานร่วมกันกับเงาของตัวเองนั่นแหละ คุณจะจุดประกายไฟของคุณได้ยังไงคุณจะพาตัวเองออกจากสภาวะนั้นได้ยังไงคุณจะทำความเข้าใจได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องต้านผลักกัน ยิ่งคุณต้านผลักเท่าไหร่เหมือนคุณรังเกียจแขนตัวเองอะไรเงี้ย คุณอยากผลักอีกซีกหนึ่งของชีวิตของคุณออกไปมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าคุณทำความเข้าใจกับตัวเองคุณจะวางความขัดแย้งของคุณลง ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ภายในและภายนอกนะคะแสงมืดเป็นเรื่องปกติเลย เมื่อคุณค้นพบแสงในตัวเองอีกด้านหนึ่งเขาย่อมทำงานเป็นเรื่องธรรมดา นี่คือวัฏจักรของโลกมนุษย์ของเราสิ่งที่จะพาคุณออกมาได้เลยก็คือ ธาตุดินที่มันนิ่งมากเพียงพอในการจัดการคุณต้องนิ่ง ให้มีสติมากที่สุดในการ รับรู้ ไม่เป็นไรมันมีอยู่แล้วในเรื่องที่แบบว่าไปสานต่อความคิดหรือว่าสานต่อวาระกรรมไปคิดปรุงแต่งอะไรเงี้ย ก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็วนกลับมา ให้อภัยตัวเองในการก้าวออกมาทุกคนย่อมได้รับบทเรียนแต่ละดวงจิตวิญญาณจะได้รับบทเรียน ในจังหวะและเวลาที่แตกต่างกันไปและก็บทเรียนในสถานการณ์นั้นๆน่ะแตกต่างกันไป ตามแผนที่เราวางเอาไว้ที่จะลงมาเกิดเลยนะคะ มันเป็นการทำงานร่วมกันกับตัวตนภายใน ก็ให้มีสติมากยิ่งขึ้น ก็คือรับรู้ให้เท่าทัน มันมาอยู่แล้ว มันเป็นของเก่าของเดิม ของคุณเนาะ เหมือนคุณไปหล่อหลอมอะ เหมือนคุณกำลังดึงดวงจิตของคุณกลับมาทุกภพทุกชาติอะ เพราะมันมีอยู่แล้วในเรื่องของจิตตกหล่นเนาะ เราไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย รู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ณปัจจุบันขณะ คุณมามี เนี่ยบทบาทมาสวมกายภาพนี้แล้วอะ คุณจะดำรงอยู่อย่างไร ในเมื่อคุณกลับไปรู้เรื่องเดิม คุณจะใช้ทุกก้าววินาทีจมอยู่กับอดีต หรือว่าคุณจะไปสู่อนาคตแล้วใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน นั่นคืออยู่ที่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆอีกคะ เจ้าของคลิปอะ ที่สุดแล้วนะ แล้วหลังจากที่คุณทำงานกับเงามืดใช่ไหมกับตัวตนภายใน มันต้องมีอยู่แล้วเนาะ step by step อย่างเงี้ย ใครจะเจออะไรก่อนแค่นั้นเองแล้วออกมา จะเจออะไร Queen อ๋อ Queen ถือไม้นะ ยังมาอีก ไพ่ความลับไม่มีในโลกสิ <laughs> มาเปิดกันขนาดนี้เนาะ ตัวตนภายในของคุณจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ต้อง วางในเรื่องของอัตตาอีโก้ลงก่อนนะ มาค่ะ คุณจะได้ทำงานกับตัวตนภายในอย่างแท้จริง คุณมาเพื่อช่วยเหลืออยู่แล้วเนาะ ดูไพ่ขึ้นมา ความเป็นคุณมันบ่งบอกทุกอย่าง อยู่แล้ว งั้นก็เด้งออกมาเลยแล้วกันนะคะ 6 6 6 7 7 6 3 ตัว ออกมาเองแล้วกันเนาะ จริงๆไพ่แย่งกันออกเลยนะ แล้วหลังจากนั้น จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น ผจญภัย The Fool ออกผจญภัยอีกครั้ง นะคะ ปลดล็อกตัวเองเป็นที่เรียบร้อย ไปค่ะ งั้นออกมาเองแล้วกันเนาะ ขออีกใบ ขออีกใบแต่ออกมา2ใบอ่ะ ไพ่สำรับเป็น สเต็ง หนึ่งเลยนะที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยนะ นั่นคือ ความมีวินัย คำพูดนี้ออกมาเนาะ ความมีวินัยในการที่จะก้าวไปสู่เส้นทางของตัวคุณเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามในชีวิตของคุณ เรียนรู้เข้าใจแล้วปล่อยวางให้ได้ เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ข้างในเรียนรู้ที่จะเติบโตไปให้ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตคุณอะ มันไม่มีความบังเอิญ มันมีเหตุและ ผล ทั้งนั้น เราอาจได้รับผลจากการที่เราได้ทำมาก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะว่าต่อให้คุณเปลี่ยน mindset ตอนนี้ก็ตามนะหรือการกระทำของคุณณปัจจุบันขณะแล้วก็ตามนะ แต่มันจะมีในเรื่องของกรรมเก่าที่ติดมาด้วยกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่คุณได้ไปกระทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันมาส่งผลถึงตอนนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรในชีวิตของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ณปัจจุบันที่คุณกระทำบางสิ่งบางอย่างแล้วไพ่ขึ้นมาเลยก็คือให้เชื่อในพลังที่มีอยู่แล้วในตัวคุณจงเสกสร้างทุกสิ่งออกมาจากพลังภายในของตัวคุณ พลังที่มันล้นเหลือกับสิ่งที่คุณไปสัมผัสแต่ละคนจะมีเซนส์มีญาณสัมผัสมีสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า มันบอกให้เราออกมาทำบางสิ่งบางอย่างภายในอ่ะ higher self ครูบาอาจารย์หรือการทำงานร่วมกันกับทีม support ของเพื่อนๆนะได้ไกด์ออกมาแล้วว่าให้คุณกลับมา ช่วยเหลือหยิบยื่นแล้วคุณจะเข้าเส้นชัยของคุณโดยคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระแล้วก็ปลดล็อกชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะต้องมีความอดทนมีวินัยในการไปสู่ข้างหน้าแล้วก็เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่าไงยืดหยุ่น เนาะทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเข้ามาหมดเนาะคุณต้องมีพลังใจที่เข้มแข็ง เนาะแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาความกล้าหาญนะความเป็นสเต็งอะความเป็นผู้กล้าความผสมผสานความกลืนเข้ากับทุกๆสรรพสิ่งความเข้าใจมากกว่าความเข้าใจความรู้ว่า เราอะ ความเขาเรียกไงความแตกต่างที่ลงตัว บางคนบางท่านอาจจะอยู่กับผู้คนเป็นหมู่มากจริงๆมันขึ้นมาไพ่ใหญ่เยอะมากเลยแปลว่าคุณต้องมีคนใต้อานัตแน่นอนหรือว่ามีคนบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนในสังคมคนครอบครัวคนรักหรือว่ากัลยาณมิตรอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณรู้สึกว่าแตกต่างมากๆเลยแล้วก็ด้วย การสวมบทบาทการใช้ชีวิตของคุณตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันขัดแย้งในก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้คุณมีความ วางลงทุกคนไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเข้าใจและไม่จำเป็นต้องรอใครไม่จำเป็นต้อง ดึงคนที่เขา ไม่พร้อมที่จะ ก้าวผ่านประตูนี้ไปด้วยกันคุณจะเหนื่อยคุณจะหนัก เมื่อคุณรู้ว่าเวลานี้คุณควรวางเป้ที่คุณสะพายมามันจะเท่ากับคุณจะสว่างและคุณจะเบาในดวงจิตวิญญาณ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีพลังใจแล้วคุณจะมี passion ในการทำงาน ตอนนี้มันมากกว่าการเริ่มนับหนึ่งอะมันไป queen แล้วมันไป queen มันไป queen แต่ระหว่างทางคุณจะต้องปกป้อง protect พลังงานตัวเองคือต้องรักในตัวเองรักในเงื่อนไขในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามระหว่างทางจงใช้สติปัญญาในการช่วยเหลืออย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองรู้สึกทุกข์อย่าช่วยแล้วเขาเรียกไงอะ อยู่บนความ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจใครค่ะ การที่เราจะช่วยผู้อื่นได้เราต้องช่วยตัวเองก่อนใช่ไหมไม่ว่าจะให้ออกมาจากสภาวะการเงินติดขัดการงานความรักหรืออะไรก็ตาม พอเราออกมาได้เราถึงจะช่วยเขาเรียกว่าเรามีมากพอถึงจะช่วย เรามีแรงมากพอที่จะสวดมนต์ แล้วแผ่เมตตา เรามีใจมากพอที่จะเปล่งแสงของเราออกมา นั่นแหละค่ะมีมากพอถึงช่วย พลังของคุณมันมีล้นพ้นมือมันอยู่ที่ว่าคุณจะออกมา หยิบยื่น อะไร ผ่านโซเชียลมีเดียได้นะมาทำเนี่ยเปิดไพ่ได้นะคะมีคนเป็นพ่อหมอแม่หมอได้เนาะเป็นลูกแก้วหรือ Hierophant หรือ High Priestess ขึ้นมาการตื่นรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะบางคนเกี่ยวกับดาวด้วยเนาะดาราศาสตร์อะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะโหราศาสตร์ได้หมดเลยเนาะแล้วที่แน่นอนเลยนะถ้าคุณยิ่งทำความมีวินัยของคุณมันจะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ความมีวินัยมันจะทำให้คุณปลดล็อกทุกด้านในชีวิตของคุณเมื่อคุณยิ่งให้กฎของจักรวาลยิ่งให้ยิ่งได้รับ นี่เลย action เท่ากับ reaction ก็คือกฎแห่งกรรมนั่นแหละกฎแห่งการกระทำเราทำอะไรไปเราช่วยเหลือผู้คน ช่วยอ่ะมันไม่ได้มีกรอบเลยนะ ในการที่เราออกมาช่วยใช่ไหมคะ การที่ช่วยจากคำพูดช่วยจากการให้ช่วยจากการกระทำอะไรเงี้ยช่วยหยิบยื่นน้ำใจอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทน ท้ายที่สุดแล้วนะ จักรวาลจะมองเห็นว่าเราอะเป็นพลังงานที่เหลือเฟือ สิ่งที่คุณได้รับนะหมอพันก็บอกเลยว่ามันมหาศาลมากๆเลยนะกับแจ็คพอตที่คุณกำลังจะเจอในชีวิตเนาะแต่เส้นทางเนี้ยคุณจะต้องก้าวไปด้วยตัวเอง คุณเก่งมากพอที่คุณจะก้าวออกจากสถานการณ์นี้ได้ คุณอาจจะฟังมา ฟังจาก คลิปนี้ก็เป็นไปได้แล้วคุณก็ ความมีวินัยจริงๆมันไม่ใช่แค่เราทำวันสองวันแล้วมันจะสำเร็จเป็นจริงหรือชีวิตพลิกผัน มันจะต้องมีความต่อเนื่อง ในเส้นทางของคุณความมีวินัยที่จะพาคุณล่องเรือไปสู่ความ success ความสำเร็จในชีวิตของคุณมันต้องมีความวินัยความเป็นระเบียบความจัดการความฉลาดในการที่จะ ไปข้างหน้า มันไม่ใช่แค่ว่าพอเจอแรงต้านมาหน่อยเอาล้มล้มล้มพับงานเก็บไว้เลย เก็บในแฟ้มเก็บกุไปเลย เก็บไพ่ลงไปในกล่อง หรือว่า เก็บคอร์สเรียนที่คุณไปโรงเรียนไว้ แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองต่อไป แบบนั้นหรือเปล่าคะที่เคยเป็น ไม่เป็นไร ทุกคนมีการเรียนรู้ในชีวิตอยู่แล้ว แต่การเรียนรู้ของคุณอะหมอฟางว่าคุณเรียนรู้มา มากๆแล้วนะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้อง ตรงไปตรงมากับเสียงเรียกร้องภายใน ได้แล้ว มุ่งมั่นตั้งใจ ทำในสิ่งที่ มันทำให้คุณ เขาเรียกไง ออกจากกรอบรูปแบบเดิมๆอะค่ะ คุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเป็นให้ได้ก่อน คุณต้องเห็นภาพ ในชีวิตคุณให้ได้ก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหลั่งไหลเข้ามา ทุกคนรับรู้ผ่านอะไร หมอฟางถามหน่อย รับรู้ผ่านอะไร อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม แล้วคุณได้ทำอะไรหรือยัง นอกจากใช้ความคิดของคุณนะ ยัง ถ้าคุณใช้มันครบแล้วอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกหล่อหลอมให้คุณ มือคุณได้สัมผัสหรือยัง คุณถึงบอกว่าคุณทำมันไม่ได้อะ อย่าดูถูกดูหมิ่นดูแคลนตัวเองนะ คุณมีศักยภาพล้นมือมากๆ มันมีแรงเข้ามา หมอฟางเลยพูดขึ้นไป หมอฟางมาตรงเนี้ย แป๊บเดียวนะ หมอฟางมาทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ใครก็ทำได้ ไม่ต้องเก่งมาจากไหน เพราะทุกคนเป็นอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว การที่คุณจะมาฟังรู้เรื่องถึงตรงนี้ ถึงวาระนี้ เห็นการสับไพ่หมอฟางปะ นั่นเลยนะ นั่นคือการสับไพ่ในช่วงแรกๆของหมอฟางเลยก็คือหมอฟางไม่กล้าจับไพ่ หมอฟางให้เขาเด้งออกมา ผลสุดท้าย เวลาจะเป็นผู้สอนเราเอง นิสัยใจคอไพ่ก็แตกต่างกัน ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้เสมอ ในเส้นทางชีวิต อย่าเพิ่งท้อถอยค่ะ จงมีวินัยและก้าวต่อไป ความสำเร็จในชีวิตของคุณมันมาแน่นอน คุณไม่ธรรมดานะ คุณมาเพื่อเป็นครู ไพ่ The Hierophant ไพ่ The Emperor ขึ้นมา ไพ่The High Priestess ขึ้นมา คุณจะเป็นผู้นำทางปัญญาค่ะ ไพ่สามใบนี้คือผู้นำทางปัญญาที่มาช่วยเหลือทุกๆสรรพสิ่งให้พ้น จาก กรอบความเชื่อเดิมๆที่มันไม่ได้พาให้พวกเขาได้เติบโต คุณจะทำมันได้ แล้วมัน จะรอไปด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันอยู่ที่คุณ หมอฟางพูดเลย อยู่ที่เพื่อนๆ เท่านั้นเลยนะคะ หมอฟางเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์อย่างมากให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังหมอฟาง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วเนาะ เส้นทางชีวิตคุณมาไกลมากๆแล้ว อาจจะต้องไปเจออีกด้านอีกมุมบ้างก็ตาม อาจจะไปเจอ เส้นทางสั่นคลอบ้างก่อนที่คุณจะพุ่งทะยานไป แต่ขอให้จงเชื่อมั่นไว้ว่าความมีวินัย มันไม่ใช่แค่คุณจะทำในวันที่คุณมี passion ไม่ใช่แค่คุณจะทำในวันที่ฟ้าเปิด ฝนไม่ตกหรือว่าอะไร มันเป็นการที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คุณจะยังดำรงและก็เชื่อและก็ศรัทธาในเส้นทางของตัวคุณเอง นะคะ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆอย่างมากที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟัง ตอนนี้พิมพ์เขียวน่าจะเหลือไม่ถึง 30 20 30 ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงกับหมอฟางด้วยเช่นกัน อาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ ทำเต็มที่เนาะ อาจจะเป็น เดือนสุดท้าย หรือว่ากรกฎาอีกเดือนไม่รู้ที่เราจะได้เจอกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ